เอ่อเดี๋ยวผมจะให้เขาดูว่า ChatGPT เขารู้จักกวาง AB Normal ไหม กวาง AB Normal คือใครอ่ะ หาข้อมูลให้หน่อยสิ
เพลงสวัสดิ์เป็นผลงานของวงดนตรีเอจายค่ะ
<laughs> คือผมอะ
ถ้ามีคำถาม
เพลงสวัสดิ์คืออะไรวะ
กวาง เอ บี Normal กวาง
ไม่เป็นไร
AB Normal หาประวัติให้หน่อยเขาคือใคร
วง AB Normal เป็นวงดนตรีร็อกของไทยก่อตั้งในปี สองพันสอง มีเพลงฮิตหลายเพลงเช่น พูดไม่ค่อยเก่ง และได้ไหม สมาชิกวงประกอบด้วย โจ นักร้องนำเก่งมือกีตาร์หนึ่งมือเบสและออฟมือกลอง
ฮะ
วงนี้มีชื่อเสียงในวงการเพลง
ทำไมวะ
มั่ว
ไทยจากสไตล์ดนตรีร็อกที่โดดเด่นและเอกลักษณ์ของเสียงร้องของโจค่ะ
นี่ ChatGPT โฟร์โอ โจเขาเป็นนักร้องนำ AB Normal เหรอ
ใช่ค่ะ นักร้องนำของวง AB Normal คือโจ หรือชื่อจริงว่า ธนัทธนนท์ จำเริญศรี
มาจากไหนวะ
ใครวะ
โอ้โหมาเป็นชุดเลย
คุณ
ยินดีค่ะ
ใครวะ
ถ้ามีอะไร
คุณไม่ใช่
ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ใช่กวาง AB Normal เหรอกวาง AB Normal ไม่ใช่นักร้องนำวง AB Normal ใช่ไหม
ขอโทษนะคะ โจจริงๆแล้วเป็นนักร้องของวงพอส ส่วนกวาง AB Normal
โจ
พี่โจพี่โจวงพอสอืม
อ้าวไอ้ไป อ๋อไป
อ๋อมีขอโทษนะคะด้วยเหรอ
ใช่
อ่าส่วนกวาง AB Normal ล่ะ
ช่วยชี้แจง นะคะ กวาง AB Normal หรือชื่อจริงว่าเอกชัยเปียกลิ่น เป็นนักร้องนำของวง AB Normal ค่ะ
ใช่เหรอ
นี้
เอกชัยไหนวะ
แต่อ่า
เอกชัยเปีย
เอกชัยเปียกินเหรอ
ไม่เป็นไร
อะไรวะเนี่ย
เอกชัยเปียกลิ่น เป็นนักร้องนำของวง AB Normal ซึ่งเป็นวงดนตรีร็อกของไทยค่ะ
เถียงกูด้วย ไม่ใช่
สรุปใครคือนักร้องนำ AB Normal ตัวจริง อ่ะนัก
ร้องนำของวง AB Normal คือกวางสิริสินส่งคนผู้เป็นพระเอก
อ่ะเกือบถูกแล้วเกือบ
เขาเป็น
ก็ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ที่รู้จักในฐานะนักร้องนำและมี
ก็ถูกแล้ว
มาใกล้ใกล้
ผลงานเพลงร็อกหลายเพลงที่ได้รับความนิยมในวงการเพลงไทยค่ะ
แต่นามสกุลไม่ใช่เขานี่นะอ่าสิริสินนามสกุลอะไรนะกวาง AB Normal อ่ะ
ขอโทษนะคะ ข้อมูลที่ถูกต้องคือกวางมีชื่อจริงว่าสิริสินโชตวิจิตรค่ะ
เอ
อ่ะเกือบเกือบถูกเกือบถูก
อ่า
อ Anything Podcast Bangkok.